สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องสบายดีสุหม่องสุบ่อน พ้อกันคือเก่าพี่น้องช่องน้องไอริน มื้อนี้เฮาใส่เบ็ดกบพี่น้อง สิมายามเบ็ดกบ ไป ย่างล้างแหลกแหกมานเลยนะ เราเบิ่งเราชมพี่น้อง ไอ้ยะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ล้างแรกแหกมานพี่น้อง ปาดบ่กินอิ่มบ่
เออ เต็มที่แล้วกันเนี่ยนี่ห้วย อืม
กบก็ตัวใหญ่อยู่ได้พี่น้องเอ้ย อืม ตัวบักใหญ่ กบก็ได้ ย้ายตัวนี้มาใส่ทางพี่เป็นนี้ นี่นี่นี่ ล้างนี่ นี่เป็นตา กบมีโตน ตัวผู้ก็เรียบร้อยมันจะหาแผลแหวอยู่ คืออยู่เด้ ง่ายเสียตัวนี้ อืม ยังมี มาซื้อข้าง
โอ้มันมาแน่อยู่ได้
ฮะ แม่น ในเขตนักศึกษาจ้างแหบ รังแรกแหกมาน รังที่สองเป็นแนวใดดี โอ้ รังที่สอง มันนั่งเผาซื่อๆพู้โดดไปแล้ว เพียมาเจอแต่พี่ อืมเสื้อบางนี่ <coughs> เอามาใส่เบ็ดอยู่ ลุ่มมัน ฟาร์มหมูบ่าวใจพี่น้องสาวซุย ลุ่มหน้าสาวซุยหน้าทงที่ว่าเพิ่นสิเฮ็ด ฟาร์มหมูนะพี่น้องเอ้ย โอ้ล้างนี่แม่นบ่อันนั้นคันเบ็ดน่ะ ฮะ แม่นยามีแม่น มีแม่นคันเบ็ด คันเบ็ดอยู่พี่ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งก็เดี๋ยวคันเบ็ด คือว่า กบโตนดีอยู่เด้ทางนี้ คือมีเห็น
เอาช่วยดูเสียวอยู่
อืม อืม
ที่มันพี่
เดินติอยู่ รอบดึกบ่เพิ่นจังสิหิวแท้นี่ ตัวนี้เด้ โอ้
เด็กเดี๋ยวโขกมันจะลงมาบ่
ยังมีทันลงมาอยู่
จริงดิ นี่ นี่ อืม อืม ไปนั่งนั่งเลย
พี่เลิก เรียบร้อยอีกแล้วหลังนี่ อันนี้ ดงดงแล้ว
มันก็ได้สองแต้ม
เป็นจังได้น้องต่อไป ฮะ เอ้าออกอีกแล้ว
อืม
น้องนี่ก็ได้แล้วแต้มหนึ่ง ไปรถไปข้างหน้ารถ อืม ลงห้วยก็มีแล้วนี่ แต้มหนึ่ง โอ้ตัวนี้ หลุดบ่ อืมไปเด้มาตัดรอบกัน อ้าวอีกแล้วเต็ม อีกแล้ว โอ้
เฮ้ยลงดิ
ตัวบักใหญ่เลยผู้ดีดงดง
อืม เก้า โอ้โห
อืม เก่าก็โหลมลองพู้นแหล้ว โอ้ตัวนี้บ่ติด อืมมาอีกแล้วล้างนี่ ล้างนี่เอาอีกแล้วผู้ ดงดงอยู่ผู้โอ้ โอ้โอ้อ้าตา ก็แม่นอยู่ปลาเข้ากับปลาเข้าหมุนนะกระโดด
โอ้โหตัวลุงเนาะ
อืม สิบโตก็ได้โลแล้วนี่ซ้ำนี่ โอ้ คือมีกินเบ็ดอันนี้โอ้ยเหงื่อตาย พอจะมีกิน นี่คือใหญ่แท้นี่ ฟูฟู อ้าโธ่ ดงดงโลดฟู ฟูฟู อ้าโธ่ ฟู
เป็นแฟนโดด
อืม โอ้ย
ถูกไงพี่น้องเอ้ย
อืม เจ็บไปอยู่โอ้
โอ้ มาอีกอือ
อ้าโธ่ ปู
เรียนเบิดเลยแบบนี้
เหรียญล่าง มองนี่นะ
ท่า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 
เหรียญล่างเหรียญล่างมองนี่ บ่ผิดหวังเลยใส่ติดติดกันก็ได้ เหรียญล่างมองนี่แจ๋วแจ๋ว อืม โอ้
โอ้ยเนาะ
เหรียญล่าง
พักพักบัดนี้
เอาขึ้นอันนี้เอาบ่
โอ้ยแต่ว่าได้ไปเจอไว้อยู่ฝั่งที่พี่น้อง
เหรียญล่าง แจ๋ว
มันมันมัน โอ้ยตีไว้กันเจอลงห้วยโลด
อืม โอ้ยได้สิรุ่นได้สิรุ่นโอ้ยนี่
ดีกว่า
บ่ตัวใหญ่แต่มันก็โอเค บ่ตัวใหญ่แต่โอเค ไปเชื่อจักล้างกันนะ เล่นล้างพี่น้องเอ้ย หาล้างก็หาโต๊ะเลยหมองนี่ อิหยังเฮ็ด หึ กระปูมาเฮ็ดแล้วบ่ ทางห้วยตัน ขึ้นมาทงหน้าบัด ขึ้นมาเบิ่งอยู่ทงหน้า อยู่ไสเบ็ดนะบัด หึ อยู่ไสเบ็ด ซอยหม้ออยู่ทงหน้านี่ บ่เห็น
ที่ห้องเสื้อก็จะตาย ไปมืดเลยยังเปิดเห็น
ผลงาน คืนแรก ได้โลหนึ่ง
เที่ยวโห้ย เที่ยวโห้ย
อันนี้นะจังเป็นเปอร์นะโห้ยได้ตัวนี้
ก็จะไม่ได้เที่ยวโห้ย
ฮอดอยู่ดอกโลมันตัวใหญ่
อืม
ไปอยู่ห้วยมันต้องไปเชื่อเป็ดซี่น้อยนึง
บ่แล้ว
ใส่ใส่อยู่ข้างหน้าร้ายกว่า
อืม
คิดว่าคือเราอยู่ให้หน้ามันสิมี
ได้แล้วเด้โลหนึ่งมื้ออื่นเช้าอีกก็โลหนึ่ง เอาเอา
มือเต้าอีกโลหนึ่งครับ ไปฟิตหัวกล่องภายใน
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพบกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย ผลงานคืนแรกใส่เบ็ดกบพี่น้องเอ้ย